สวัสดีค่ะ มีหลายคนถามว่านะคะ ติด โปรเจคเตอร์ Transformer มาแล้วมีปัญหาแสงสว่างพอไหม วันนี้ก็เลยมาไขข้อข้องใจนะคะ แต่อาจจะมองยากนิดนึง ขณะนี้ฝนตกนะคะ อันนี้คือเปิดไฟแล้ว ไม่รู้จะมองเห็นกันไหมว่า มัน ไม่สว่างเลย อันนี้ใช้โปรเจคเตอร์ Transformer 6000 k นะคะ ว้าว จริงๆแล้วถ้าเทียบกับไฟเดิมของ March นะคะ ไฟเดิมจะสว่างกว่า คันหลังเป็น March คันหน้าเป็น March นะคะ คันหลังก็เป็น March อีกคันหนึ่ง เมื่อกี้ลองดูแล้วว่าไฟของเก่าจะสว่างกว่าเยอะเลย อันนี้เป็นโปรเจคเตอร์ ดูอย่างนี้เหมือนสว่างนะคะ แต่ของจริงแล้วมันไม่สว่างเลย แต่ว่าด้วยความที่เคยชินแล้วนะคะ ก็เลยไม่มีปัญหาในการขับขี่แต่ประการใด แต่ว่าถ้าคนไม่เคยชินก็อาจจะลำบากนิดนึง ถ้าจะติดโปรเจคเตอร์นะคะ ก็อาจจะต้องแนะนำว่าให้ใช้ไฟตัดหมอกสีเหลืองช่วย มันจะช่วยให้ความสว่างระหว่างฝนตกดีกว่านะคะ ได้เห็นเขาว่ากันว่าไฟสีขาวกับสายฝนมันไม่ถูกกันนะคะ ซึ่งมันก็คือเรื่องจริงนั่นเอง ก็น่าจะพอเห็นกันมั่งเนอะ เป็นทางเลือกอีก จะช่วยเป็นทางเลือกในการตัดสินใจติดโปรเจคเตอร์กันนะคะ บ๊ายบาย แถมนิดนึง เห็นไหม สว่างไหม มันก็สว่างระดับหนึ่งอะเนาะ แต่ถ้าเจอฝนหนักๆ <laughs> ใช้ประสบการณ์เอานะคะ